Toyota Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า คือยนตรกรรมระดับพรีเมียมที่รวมความหรูหรา ทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่ง สง่างามมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดทรงคมชัดและล้ออัลลอยขนาดใหญ่เพิ่มความสปอร์ตให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เบาะหนังแท้พรีเมียมเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางระดับไฮเอนด์ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับ ขุมพลังของ Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ที่ให้ทั้งแรงบิดและความประหยัดน้ำมัน รองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเส้นทางวิบาก Toyota Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบของผู้ที่มองหาความหรูหราผสมผสานความแข็งแกร่ง พร้อมเทคโนโลยีล้ำหน้าเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความเหนือระดับในทุกมิติ ด้านหลังของ Toyota Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงความหรูหราผสมผสานกับความแข็งแกร่งอย่างลงตัว ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นยามค่ำคืน เส้นสายของฝากระโปรงท้ายถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน สื่อถึงความบึกบึนและสไตล์ที่หรูหราอย่างแท้จริง โลโก้ Land Cruiser ขนาดใหญ่ติดอยู่กลางฝาท้ายเพิ่มความภาคภูมิใจและความเป็นเอกลักษณ์ให้กับรุ่นนี้ กันชนท้ายเสริมด้วยโครเมียมและวัสดุแข็งแรง รองรับการใช้งานอย่างหนักพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้า เพียงแค่ขยับเท้าใต้กันชนฝาท้ายก็จะเปิดโดยอัตโนมัติสะดวกสำหรับการบรรทุกของในชีวิตประจำวัน การออกแบบด้านหลังของ Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เน้นเพียงความสวยงามแต่ยังคำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งาน ความปลอดภัยและประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ขับขี่ทุกคน Toyota Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก Turbo คู่ Twin Turbo วี หก ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ด้วยพละกำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้าแรงบิดสูงตอบสนองฉับไวแม้ในการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และการเร่งแซงมั่นใจยิ่งขึ้นเสริมด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี และโหมดการขับขี่แบบออฟโรดที่พร้อมรับมือทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางโหด ห้องเครื่องถูกออกแบบอย่างเป็นระเบียบ มีฉนวนกันความร้อนและเสียงช่วยให้การขับขี่เงียบและราบรื่น เครื่องยนต์ของ Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า คือหัวใจหลักที่รวมพลังความทนทานและเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ในหนึ่งเดียว Toyota Land Cruiser แซด เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มาในราคาประมาณ ห้าล้านห้าแสนถึง หก ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือเป็นราคาที่สะท้อนถึงความพรีเมียมทั้งในด้านวัสดุ เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับสูงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ เอส ยู วี ที่หรูหราแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกเส้นทางพร้อมการรับประกันคุณภาพและบริการหลังการขายจาก Toyota